ทำสิ่งใดก็สำเร็จง่ายสบายๆ แบบพี่มาดามวรการนี้นะคะ คนที่มีพลังงานบวก สามารถดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ผู้อุปถัมภ์มาจากประเทศออสเตรเลีย ก็อุปถัมภ์ทั้งรายเดือนทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่ มีขึ้นในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างที่ดีๆก็นำส่งให้กับทุกคนนะคะ พี่คนนี้เขาทำอะไรก็สำเร็จ เนื่องด้วยมีพลังจิตที่เหนี่ยวนำและก็ดึงดูดสิ่งที่คู่ควรได้ ไม่ง่ายนะคะที่จะมาถึงจุดนี้ แต่ก็ไม่ยากค่ะ พี่วรการดาวท่านนี้นะคะ เป็นมาดามและได้ทำลายมือนางพญาหงส์จักรพรรดินีไป ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอด และสามารถพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสกลับคืนมา ทุกอย่างพี่เขาได้แบบง่ายๆ สบายๆ โดยใช้พลังงานความรักค่ะ ความรักที่ไร้เงื่อนไข อันดับแรกเลย คือรักตัวเองค่ะ พอรักตัวเองมากพอ พลังออร่าก็จะพุ่งกระจาย พรั่งพรูออกไปสู่จักรวาล และเหนี่ยวนำสิ่งที่ดีที่เหมาะสมเข้ามาเกื้อกูลพี่เขาได้เอง อาจารย์เจ้าสัวก็ดีใจนะคะ และภาคภูมิใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับพี่มาดามท่านนี้ ส่งต่อพลังรัก พลังความปรารถนาดี พลังของความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้นะคะ สนใจเรียนเรื่องการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีหลายคอร์สด้วยกันค่ะ ก็ทักแอดมินเข้ามาได้นะคะ ก็จะเป็น Early Bird รับสิทธิพิเศษกับแอดมินได้เลย ยินดีที่จะดูแลทุกคน กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ